ชายหนุ่มโดยบังเอิญ เอาปูนขาวป้ายที่ดวงตา กลับได้รับความสามารถมองทะลุเสื้อผ้าโดยไม่คาดคิด ความสามารถพิเศษที่มาอย่างกระทันหันนี้ทำให้เขาดีใจจนแทบคลั่ง กระโดดโลดเต้นไปทั่ว แต่ความสุขกลับกลายเป็นความเศร้า เขาดีใจเกินไป เผลอชนกับสาวสวยรวยและมีชาติตระกูลดีที่เดินผ่านไป ที่น่าอายยิ่งกว่านั้นคือ แว่นตาที่มองทะลุเสื้อผ้าของเขา มองทะลุเสื้อคลุมของหญิงสาว ผลคือทำให้เลือดกำเดาไหล หญิงสาวเห็นดังนั้นจึงอยากพาเขาไปโรงพยาบาล แต่เลขาเตือนว่าที่บ้านยังมีเรื่องด่วน ดังนั้นหญิงสาวจึงต้องให้เงินชายหนุ่มจำนวนหนึ่ง ให้เขาไปโรงพยาบาลเอง ชายหนุ่มรับเงินและกำลังจะออกไป แต่กลับพบโดยบังเอิญว่า ในรถของหญิงสาวมีระเบิด เขารีบขวางหญิงสาวไว้ อยากบอกเธอเกี่ยวกับข่าวอันตรายนี้ พวกคุณขึ้นรถคันนี้ไม่ได้ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงขึ้นรถคันนี้ไม่ได้ ถ้าไม่เห็นว่าคุณสวยและใจดีขนาดนี้ ฉันแน่ใจว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เลขากลับเข้าใจผิดว่า ชายหนุ่มคิดว่าเงินน้อยเกินไป ต้องการขู่กรรโชก จึงดึงหญิงสาวสวยแล้วต้องการจะไป ชายหนุ่มเห็นว่าระเบิดกำลังจะระเบิด ด้วยความรีบเร่งจึงผลักหญิงสาวสวยลงกับพื้น หลังจากเสียงดังสนั่นระเบิดก็ระเบิด แต่เพราะพวกเขาหลบได้ทันเวลา ดังนั้นจึงปลอดภัยดี หญิงสาวสวยรอดตายอย่างหวุดหวิดและรู้สึกขอบคุณอย่างมาก ต้องการให้เลขาจ่ายเงินขอบคุณชายหนุ่ม แต่เลขากลับบอกเขาว่าเงินทั้งหมดอยู่ในรถและถูกระเบิดไปแล้ว ด้วยความจนใจ หญิงสาวสวยจึงต้องพาชายหนุ่มกลับบ้านเพื่อเอาเงิน อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขากลับถึงบ้าน กลับพบว่าน้องชายของหญิงสาวกำลังป้อนยาพิษให้พ่อ ชายหนุ่มเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปขัดขวาง คุณเป็นใคร เฮ หวานหวานนี่เป็นลูกน้องของเธอหรือเปล่า เขากล้าตีเธอได้ยังไง พี่สาวเขาผู้ใต้บังคับบัญชาทำกิริยาไม่เคารพผู้บังคับบัญชา ไล่เขาออกไปซะ คุณว่าใช่ไหม ที่นี่มีพิษ คุณพูดเหลวไหล ว่านว่าน ว่านว่าน ทำไมคุณถึงมองคนนอก ใส่ร้ายน้องชายของคุณ เฮ อะไรคือการใส่ร้าย มามาให้ฉัน หยิบยาพิษออกจากชาม แต่น้องชายกลับเถียงว่า นี่คือยาอายุวัฒนะที่จะช่วยพ่อ แล้วยังกล่าวหากลับ บอกว่าหญิงสาวไม่อยากช่วยพ่อ จงใจหาชายหนุ่มมาสร้างปัญหา อย่าพูดเหลวไหลสิ มันชัดเจนว่าเป็นคุณ และคุณด้วย พวกคุณสองคนร่วมมือกัน ต้องการปล่อยให้เขาตาย ยังคิดว่าฉันดูไม่ออก คุณคนนอกมาพูดจาไร้สาระที่นี่ พวกคุณทะเลาะอะไรกัน คนป่วยใกล้จะไม่ไหวแล้ว ยังพูดจาเสียงดังอยู่ ทั้งหมดเป็นเพราะคุณ พ่อถึงได้เป็นแบบนี้ นี่คือยาที่จะช่วยชีวิตเจ้าของบ้าน ทั้งหมดเป็นเพราะคุณซ่อม เจ้าของบ้านถึงได้กลายเป็นแบบนี้ เป็นฝีมือของคนที่คุณพากลับมา ฉันบอกตั้งนานแล้ว อยู่ว่านว่านไม่อยากช่วยพ่อเลย ทำลายยาวิเศษของฉัน ตอนนี้ดีแล้ว ไม่มีอะไรเหลือเลย ถ้าพ่อเกิดเรื่องไม่ดี เป็นเพราะพวกเธอสองคน หมอพ่อของฉันเป็นยังไงบ้าง พวกเธอไปลาพ่อให้ดีเถอะ เธอเป็นคนทำให้พ่อเสีย ฉันต้องการให้เธอชดใช้ชีวิต เดี๋ยวก่อน ฉันมีวิธีช่วยเขา เฮ้ย แม้แต่หมอเทวดายังบอกว่าช่วยไม่ได้ เธอมีวิธีอะไร ฉันบอกว่ารักษาได้ก็ต้องได้ ฉันมีของที่ช่วยเขาได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เธอคิดว่าเธอเป็นใคร เธอที่เก็บขยะจะมีของมีค่าอะไร ฉันนึกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แยกตัวออกจากสังคม คนเก็บขยะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละ นี่คืออะไร ลูกท้อ ฮ่าฮ่าฮ่าเธอมาเล่นตลกใช่ไหม โอ้ย อย่าดูถูกลูกท้อนี้ นี่คือลูกท้อสวรรค์ เธออยากจะบอกว่านี่คือ ลูกท้อของแม่ทัพสวรรค์ ใช่แล้ว นี่แหละคือแม่ทัพสวรรค์ ลูกท้อในสวนลูกท้อ ฮ่าฮ่าคนนี้นะ ไม่เพียงแต่เป็นคนเก็บของเก่า ยังเป็นคนบ้า อ่าฮ่าฮ่าฮ่าคนมา เอาเขาไปส่งโรงพยาบาลบ้าให้ฉัน คุณพูดว่า จริงหรือเปล่า จริงแท้แน่นอน ไม่ใช่หรอกนะหวานหวาน คุณเชื่อคำพูดบ้าบอของคนนี้ได้ยังไง คุณดูสิลูกท้อนี้ มันเน่าแค่ไหนแล้ว ฉันคิดว่าก็คงมาจากถังขยะ เก็บของที่คนอื่นไม่ต้องการ คุณคงไม่เชื่อคำพูดของคนบ้าหรอกนะ อย่า ถ้าคุณให้พ่อคุณกินจริง ๆ คุณจะกลายเป็นฆาตกรฆ่าพ่อจริง ๆ ไม่มีปัญหากินเถอะเชื่อฉัน พ่อ ฉันบอกแล้วว่านี่มันหลอกลวง คนมาเอาเขาไปให้ฉัน เขาเปลี่ยนไป ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ เจ้าเด็กนี้ไม่มีคำพูดจริงสักคำ ตอนนี้จะส่งคุณไปโรงพยาบาลบ้า สอนให้ดีๆ พาไป หยุดมือ หยุด หยุด หยุดมือ เฮ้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 พ่อ คุณฟื้นแล้ว คุณไม่ได้บอกว่าพ่อฉันไม่ไหวแล้วเหรอ ฉันก็สงสัยเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้น คุณรู้สึกยังไงบ้าง เฮ้อ เด็กดี พ่อ วันนี้มีคนวางระเบิดในรถฉัน และเขาเอาผลท้อมาช่วยคุณ ผลท้อ นี่แหละคือหัวใจ คือการปล่อย ปล่อยเขาเร็ว คุณช่วยฉันและหวานหวาน คุณคือผู้มีพระคุณใหญ่ของครอบครัวเรา เฮ้อคุณอวี คุณไม่ต้องเกรงใจ ขอถามชื่อแท้ของผู้มีพระคุณ มาจากสำนักไหน มีอาจารย์จากที่ไหน ผมชื่อเจียงเฟิง ผมไม่มีสำนัก และไม่มีอาจารย์ แล้วคุณทำงานอะไร ผมเหรอ คุณดูไม่ออกเหรอ ผมก็แค่เก็บของเก่านะฮ่าฮ่าคุณพ่ออย่าไปเชื่อคำโกหกของเขาเลย คุณดูผลท้อนี่สิ มันเน่าแค่ไหนแล้ว เขาจะใช้ผลท้อเน่าๆ มาช่วยคุณได้ยังไง ใช่แล้วพ่อ เขาก็แค่คนเก็บของเก่า เขาจะมีสมบัติอะไรได้ ลูกท้ออันนั้น ไม่รู้ว่าเก็บมาจากถังขยะไหน พ่อโรคของคุณ จริงๆ แล้วอาซานเป็นคนรักษาให้คุณ เขาน่าตั้งใจหายาวิเศษให้คุณ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้กิน แต่คุณดมไป2-3 ครั้ง ยานี้ก็มีประสิทธิภาพดีมาก โอ้เป็นเธอ ใช่แล้วพ่อ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมควรทำ ทุกคนดูสิ ลูกท้อนี้ดูเหมือนจะช่วยชีวิตคนได้ไหม พ่อผมจะทิ้งให้คุณเดี๋ยวนี้ จะได้ไม่ต้องเห็นแล้วรู้สึกแย่ อ่ะ ใจเย็นใจเย็น พ่อ ยาวิเศษที่คุณหามาให้ผม ใช่แล้วพ่อ พ่อคุณสับสนหรือเปล่า ของที่ไม่สำเร็จ พวกคุณรู้ไหม พวกคุณทำอะไรดีๆ ไหม นั่นคือลูกท้อ ลูกท้อที่มีเฉพาะในงานเลี้ยงของรัฐ พ่อคุณดูผิดหรือเปล่า แต่แสงพลังวิญญาณบนลูกท้อนั้น แต่แสงพลังวิญญาณบนลูกท้อนั้น มีสีสันสวยงามสะดุดตา ผมจะไม่มีวันลืมจนถึงวันนี้ แต่พลังวิญญาณบนลูกท้อพันนี้ มากกว่าลูกท้อพันนั้น เป็นของชั้นยอด สามารถรักษาโรคได้ทุกชนิด พวกคุณจะเอาอะไรมาเทียบกับมัน พ่อที่ร่ำรวยที่สุด เพื่อขอบคุณชายหนุ่มที่ช่วยชีวิต สั่งให้คนเอามรดกตกทอดของตระกูลออกมา มอบให้เขา แต่ชายหนุ่มกลับปฏิเสธความหวังดีของพ่อที่ร่ำรวยที่สุดอย่างสุภาพ และบอกว่าถ้าเขาอยากตอบแทนจริงๆ ก็ช่วยจ่ายค่ารักษาให้น้องสาวของเขา พ่อที่ร่ำรวยที่สุด รู้สึกประทับใจในความมีน้ำใจของชายหนุ่ม จึงตอบตกลงคำขอของเขาทันที แต่ในขณะที่ชายหนุ่มเตรียมที่จะไปจ่ายค่ารักษาให้น้องสาว กลับถูกมือสังหารของลูกชายพ่อที่ร่ำรวยที่สุด ขัดขวางทางไป เมื่อเผชิญกับการไล่ล่าของมือสังหาร ชายหนุ่มใช้เวทมนต์ย้ายไปยังสวรรค์ในพริบตา ที่แท้ชายหนุ่มเมื่อวันก่อน ได้บังเอิญข้ามมายังสวรรค์ และในเวลานั้นสวรรค์เต็มไปด้วยขยะ สิ่งเหล่านี้ในสายตาของเทพเจ้า ขยะที่ไม่มีประโยชน์ แต่ในสายตาของคนธรรมดากลับเป็นของล้ำค่า ดังนั้นชายหนุ่มก็เลย อย่างมีความสุข กลายเป็นคนเก็บขยะประจำสวรรค์พวกคุณยังมีใครอีก มีอะไรบ้าง ฉันทุกฉันมีแก้วแตกใบหนึ่ง แล้วก็ฉันแล้วก็พวกเรา โอเคโอเคมาทีละคน ฉันเก็บหมดแล้ว เพื่อนหนุ่มครั้งนี้คุณมาทันที พวกเรายังไม่ได้เตรียมตัว ครั้งหน้าต้องมาอีกนะ โอเคโอเคฉันจะมาแน่นอน ครั้งหน้ามาอีกนะ ใช่แล้ว ท่านเซียนผมจะกลับไปยังไงดีฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็ลงไปแล้วไง